กลุ่ม One Piece Bountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีชาว Artornative ทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับคลิปนี้ผมวนกลับมาทำรีเจนเก่ากึกเลยนะฮะนั่นคือแจ็คร้อยอสูรนะครับเชื่อว่าหลายคนอยากดูนะฮะเพราะว่าเอ้พี่มันเล่นได้มันเป็นยังไงบ้างพี่มันแรงนะมันแรงนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับคลิปนี้นะฮะแล้วก็มาในส่วนของเซตฟี่เดโรซ่านะครับผมนี่ damage สุดตึงนะครับผมซึ่งตัวละครนี้มาจาก ไอ ดี แจกนะครับผมผมบอกเลย ไอ ดี แจกมีแจ็คร้อยด้วยนะเอาไปทำซับโซออนสีเขียวได้เลยนะครับผมนะกติกาการแจกเดี๋ยวคุยกันนะครับผมแล้วก็ตัวละครนี้ข้อดีเลยนะครับผม passive เขาเกรียนมากเนี่ยคุณสังเกตเลยนะฮะ passive เขาดีมากนะครับที่ผมชอบเลยก็คือ มีการตายทีหนึ่งนะแต่เลือดต้องเยอะนะฮะแล้วก็สามารถ buff เอ ที เค ได้ทุกครั้งในการโจมตีนะครับผมสมมติคุณกด skill หนึ่งโดนทุกฮิตนะครับผม เอ ที เค คือแบบขึ้นเยอะมากแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันกี่ฮิตนะสำหรับ skill หนึ่งนะครับ skill สองก็สามารถผลักศัตรูได้นะครับผมแล้วก็กันสถานะเวลาใช้ด้วยแต่มันไม่ไม่กัน knockback นะครับผมจริงๆแจ็คตัวเนี้ยผมว่าพูดจริงนะมันต้อง buff สองอย่างนะเว้ย buff อันเนี้ยทะลุทะลุสิ่งกีดขวางเว้ยโอ้โหแรงแรงมากนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะอันนี้คือ buff ก็คือต้องกัน knockback ด้วยฮะโอ้นะครับผมคือมันกันฐานะแล้วมันไม่ส่วนเซมไม่ล้มลงแต่มันไม่กัน knockback เว้ย skill สองนะครับแล้วก็ไปเพิ่ม cooldown ศัตรูได้ถือว่าเจ๋งนะอืมถ้าพูดงี้คือดีมากแต่ตัวละครที่ตกยุคเพราะอะไรครับมันเก่งขนาดที่พี่ต้อบอกแล้วมันมันเล่นยากว่ะพี่อ๋อแอนิเมชันมันช้าครับผมการที่เราจะ buff เอ ที เค ได้เนี่ยต้อง skill เท่านั้นนะครับถ้าเข้าไปตีปกติคือบอกว่าเรามีโอกาสตุยสูงมากเพราะว่าตัวนี้ต้องเล่นระยะหนักๆเลยนะครับที่ไปเล่นมาก็คือตาไหนผมเดินบวกเนี่ยคือจบแล้วแพ้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมรักษาระยะเล่นแถวสองหนักๆนะครับเป็นตัวที่ระยะเท่านั้นอย่างโรเจอร์หรือตัวอื่นแชงเชิงมันยังเล่นมันยังเล่นระยะใกล้ได้แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมมันต้องเล่นระยะไกลเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวแถวแถวแปดเออเรียกว่าแถวแปดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่า sup กันเลยครับค่า sup นะครับบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่ นะครับได้ทั้งหมดห้าแท็กครับ sup เขียวนะ เอ่อที่บอกนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี แจกนะครับพร้อมเล่นเลยนะครับผมแล้วก็อยากเติมเกมราคาถูกเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมบอกไปจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เว็บซอมบี้รัฐเว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวเข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับเกมแรกกันเลยนะครับผมอยู่กับช้างแวนนะฮะตัวนี้มีคนเคยขอมานานนะครับผมไอดีเอ่อไอดีแจกนะเวลร้อยไปเลยจัดไปนะครับเดี๋ยวเจอท่าเกี่ยวข้าวนะครับผมนะในช้างตกมันไปแล้วจ้าช้างแวนทมินมาและเจอเฮือบาครั้ง ชนเลยเหยียบทำ <laughs> โดนไปสองเด้งเออดัตเมนไม่ต้มก็ไม่ใช่โอเด้งวัดเดเออแตกเลยนะครับผมโอเด้งแม่ยุคนี้มีคนเล่นอยู่ยังไม่ buff นะฮะ ถอยมาก่อนนะครับผมนะปึ๊บถอยมาเลยนะครับเล่นแนวหน้าลำบากนะครับพูดจริงโอ้โหโดนตัดเลือดด้วยโคตรเฟี้ยวลงมาก่อนนะฮะ อืมรอ skill หนึ่งนะครับผมจริงถ้ามีย่นพวก skill หนึ่งแถวสองในธงอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าจะโห skill หนึ่งใช้ได้รัวๆนี่คือเกรียนมากนะครับผมเอาละเคียวเกี่ยวข้าวขอเกี่ยวข้าวทีเรียบร้อยแตกครับเห็นไหมเรา buff เอ ที เค ด้วยนะมันแรงมากนะครับผมแล้วก็เด้งเลือดด้วยคือ passive แม่งแบบดีอะสำหรับผมนะใน หมุนเลยตกมัน บังคับบังคับแม่นๆนะครับผมคือผมไม่แน่ใจว่าเออเล่นในโทรศัพท์ที่ไม่ได้เออแบบไม่ใช่หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยช้างมันจะบังคับง่ายหรือเปล่านะแต่ผมเคยเล่นมันก็ไม่ได้พลิ้วนะครับผมแต่อันนี้ผมสามารถหมุนวนได้นะถ้าเราเล่นแบบหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ คือมัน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 มีความต่างอยู่นะอืมปึ๊บเกี่ยวข้าวทีหนึ่งเอาละเดี๋ยวเราจะใช้ระยะไกลรัวๆเลยนะครับผมอืมเก็บเลือดก่อนนะฟรีทาโร่มันมีทั้งสองทีมเลยว่างงอืมอ่าหวัดดีครับเอสเชมาโตะแม่นายน้อยหวัดดี ลงมาก่อนนะฮะเราไปร้อยศูนย์นะครับผมเล่นเล่นกับนายน้อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ้าวชนอย่างนี้เพิ่ม cooldown ช้างแหวนตกมันชนหมดเลยเออแล้วก็เหยียบหน้า ย่ำกระหม่อมนะฮะ <laughs> เขาเรียกท่าย่ำกระหม่อมปะวะเออเนี่ยผมแล้วก็กลับมาแถวแปดครับผมค่อยๆเล่นบุกไม่ดีฮะเล่นบุกตายฮะอืมโอเคเอ้ยตรงกลางว่ะเฮ้ยใครดึงคาคู่เหรอ ซี พี ศูนย์ แตกเลยนะครับผมเห็นไหม damage แรงนะครับผมนะอืมเขียวเกี่ยวข้าวของพี่นะครับผมฤดูเกี่ยวข้าวแล้วสินะ <laughs> มันมันได้มันได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรวะเกี่ยวข้าวแน่เลยชนเลยเน่ไงสองฮิตชนอีกทีนึงเหยียบหน้า <laughs> โอ้แต่มันไม่ติดสั่นจะได้นะอืมระวังฮะเขา skill อมตะน่าจะหมดแล้วแล้วก็เคี้ยวเกี่ยวข้าวไปก่อนโอ้โห แม่แตกเลยนะครับผมแรงนะนายน้อยอืมโอเคเดี๋ยวเราไปโซนธงนิดนึงอ่าเสียธงไปแล้วนะครับผมธงบ้านมันโดนหรอยง่ายเราไม่มีโล่ไงอืมโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันหลบได้มันหลบทมินอืม เรียบร้อยมันไม่ถึกเลยวะฮะอืมผมรู้สึกว่าผมโดน damage แรงมากฮะ โดนบีบหัวเลยอืมอ่ะไปไหนแล้ววะอ๋อ <laughs> หาไม่เจอหาไม่เจอมาแล้วจ้าโอเคเอ้ยเขาดึงเกี่ยวเคี้ยวเกี่ยวข้าวทมินโอ้โหแตกเลยนะครับผมอ้าวแพ้หรือเปล่าเนี่ยแพ้เลยเอาดึงคืนได้อะไรวะพลิกไปพลิกมาเรียบร้อยครับผมบอกแล้วพลังแห่งการเกี่ยวข้าวนะครับผมโอเคไปพบกับ gameplay ที่สองกันเลยครับ ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับเกมที่สองกันแล้วนะครับผมอยู่กับแจ็คนะฮะภัยแล้งนั่นเองนะฮะมาแล้วครับผมเราไม่มีสายวิ่งนะฮะขอไปเลยนะแจ็คอยากใส่วิ่ง <laughs> มาแล้วจ้าช้างแวน ไลน์แมนมามีของมาส่งเฮ้อดึงเลยนะครับระวังนิกะนะติดช็อตมาเรียบร้อยอ้าวนะครับผมเสร็จแล้วก็ถอยมาแถวแปดนะตาม step นะครับผมอ่านะแล้วก็ skill หนึ่งนะครับผมจะใช้ระยะไกลนะครับยืนอยู่พยายามโซนนะพยายามโซนโอเค นะครับผมเราได้กลางนะอย่างนี้เล่นง่ายครับผมเคี้ยวเกี่ยวข้าวไปก่อนทีนึงเก็บ stack ไปนะอืมโอ้โหมีเอ็นมาโก้ด้วยว่ะแต่ตี้นี้เราน่าจะพอสู้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกโอ้โหตี้แข็งๆ <laughs> รุจิอะไรเงี้ยหนูเจอเหนื่อยเหนื่อยจริงนะต้องทำให้ skill หนึ่ง cooldown เร็วอ่ะผมบอกเลยว่าใช้ได้อยู่นะอืมในไงฝึกนี่เป็นงานลีลาการเกี่ยวข้าวของเพ่อืมทำลายนิกา โอ้โหนิกาดึงนิกาดึงเหยียบเลยช้างแวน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 มาแล้วจ้าโอ้แม่งแวนได้หน่อยหนึ่งอืมเขียวเกี่ยวข้าวไปทีเรียบร้อยครับผมโอ้โห แตกเลยนะฮะเฮลเลยเฮลเลยแรงนะครับผมคือใช้ทีเผลอหรอยเอาอะผมบอกเลยว่าโคตรเกรียนนะ skill นี้แล้วมันไกลมากนะครับผมถ้าโดนฮิตหนึ่งคือโอ้โหพร้อมตุยพร้อมตุยเลยนะฮะฝั่งเขามีแต่สายโล่อะอย่างนี้ก็เล่นง่ายถ้ามีสายวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแจ็คน่าจะลำบากนะครับอืม โอเคผมไม่ต้องช่วยมากเอาละฮะนี่หาจังหวะนะครับผมเคียวเกี่ยวข้าวไปทีนึงโอ้โหมันเคาน์เตอร์สำเร็จดิอืมเอาแม่กำลังเปลี่ยนร่างเลย กำลังเป็นช้างตกมันนะฮะแม่โดนขัดซะเอาตรงกลางเสียดิเพ่อย่างเงี้ยแล้วเดินอืดอืดมากอืดมากเดินหืมขาเล็กขาเรียวนะผู้หญิงยังอายนะฮะโอ้โหโดน ทุบหน้าเลยโดน debuff ไปแล้วถอยดีกว่าเฮ้ๆอืมนะครับผมหาจังหวะใช้ skill หนึ่ง skill หนึ่งคือเล็งเห็นผลนะต้องบอกก่อนหวังผลนะครับผมเคียวเกี่ยวข้าวจะเมนอืมแกะไปสองเลยนะครับผมเรียบร้อยฮะเรียกได้ว่าโคตรสุดนะเกมพลิกเลยดอทมินในนมอะไรโรเจอร์อะไรนี่เลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึงโอ้โหกระเด็นกระเด็นแบบ <laughs> โคตรไก่ นะฮะยึดเลยในไงพีเกมนะเมื่อกี้ฆ่าใส่โล่หมดอย่านะโรเจอร์โอ้โหเนี่ยมันบางนะผมมันบางเคียวเกี่ยวข้าวทำไมเออนั่นแหละอุ้ยรุจิมาไงวะน่ะอืมระวังนะครับผมเนี่ยตีเอาเลือดโอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันกลางเร็วกันกลางเร็วอืมรุจิโอ้โหรุจิมัน เป็นอะไรของมันวะ <laughs> มันไม่ดึงดองเออนี่ไงบัฟไม้หนุ่มโอเคแล้วก็ช้างแวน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 มาแล้วจ้ามีของมาส่งแล้วก็รับด้วย <laughs> เซ็นรับหน่อยโอ้โหชอบมากเลยนะเวลามันเปลี่ยนร่างครับจริงๆถ้ามันเร็วกว่านี้จะดีมากนะโอเค gameplay สุดท้ายรอคุณอยู่ครับ เอาละครับเกมสุดท้ายแล้วนะครับผมหวังว่าจะชอบคลิปนี้กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมว่าเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้นะคุณเล่นดูเกมไปแล้วอยากเล่นหรือเปล่านะบอกเลยเล่นแถวแปดนะครับของแท้นะในไงเปลี่ยนร่างเป็นช้างตกมันมีของมาส่งครับไรแมนวนกลับนะครับผมเลี้ยวเลี้ยวกลับ <laughs> เมื่อกี้จะชนโรเจอร์นะโรเจอร์มันดอทได้นะครับมันไปนั่นละอืมแต่โรเจอร์ผมไม่กลัวหรอกอติถีเนี่ยอย่างนี้ขอเกี่ยวข้าวไปด้วยโหแรงไปหน่อยมือหนักนะฮะข้าวขาดเลย <laughs> ขาดไปต้นหนึ่งนะแชงเกิดใหม่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวทำการโซนกันนะครับคือเอ่อไปเล่นมานะบอกเลยว่าแจ็คเล่นสไตล์เนี้ยโกงอยู่นะแต่ว่าด่านมันต้องเอื้อเขานิดนึงนะประมาณว่าเล่นแถวหลังไปเลยนะครับผมอืมอ่ามีไคโดไฮบริดด้วยนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวรอเขาโคซัสเซไปก่อนมาได้ไหมอืมไตโลการักน่ารักนะจ๊ะอืมหลบไปก่อนอย่าดึงโอ้โห พุ่งชนที่กระเด็นเลยนะเดี๋ยวเรา skill หนึ่งยัดหน้าไปเกี่ยวข้าวทมินเออนั่นแหละ โดนตัดเลือดเปล่าวะยังนะครับผมดอทออกมาเฮ้ยทำอะไรครับท่านไคโดซามา ทรยศแล้วนะฮะตอนนี้แจ็คทรยศทรยศเลยเน่ฟันไปก่อนหูไคโดตัวขาดนะ <laughs> แรงมากนะครับผมแจ็คผมนะฮะตอนนี้โดนตัดเลือดนะครับผม แพ้ตัดเลือดนะมันมันไม่กันสถานะนะครับโดยโดยพื้นฐานของตัวละครมันนะฮะ โอเคจะแพ้ไปเนี่ยตอนนี้สูสีอยู่นะครับฝั่งนู้นเขาเอียกเยอะแล้วก็เคี้ยวเกี่ยวข้าวจะมินอ้าวเฮ้ยแม่งดิสอมตะไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ดิสอมตะไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไร โรเจอร์จัดการเลยลูกเพ่อืมขอหน่อยเทหนึ่งนะฮะไลน์แมนมาส่งของอืมแวนแมนแมนนี่คุณดูคุณดูวนวนโกงว่าวนโกงว่า <laughs> วนอย่างโกงอ่ะอืมโอเคถอยมาเล่นแถวแปดเห็นไหมฮะแล้วก็ฟันโชเดไปทีหนึ่งโอ้โหเกี่ยวแรงไปหน่อยนะฮะตายเลยนะครับผมนี่เกลือ โดนยังตายอ่ะคือมันเก็บ stack มามันแรงมากนะแต่ว่าอย่าไปใช้กับน้องงูนะฮะพอใช้กับน้องงู stack หายหมดนะครับตัวยิ่งตีเบาๆอยู่ไม่มี stack ใครมานะโดนช้างแว้นผมแน่นะครับเขามีโรเจอร์ด้วยนะโรเจอร์จริงเราช้างพุ่งชนไปได้เลยนะครับผมเพราะมันกันสถานะอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับมาแล้วจ้า ช้างแว้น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 โอ้โหมันวับหนีได้ดิได้ดิอืมวับหนีในเข้าวงใน คลุกวงในซะแล้วอืมเคี้ยวเกี่ยวข้าวจะมินโอ้โหเนี่ยครับผมโดน debuff เลยนะฮะโอ้โหจบเลยไปตีน้องงู อืมข้อเสียเลยนะครับเล่นยากตรงนี้แหละโอเค ยึดเลยนะครับเหลือสิบห้าวินะไม่มีใครเข้ามากวนนะน่าจะได้อยู่อืมแต่ว่าโอ้โหแชงไม่คิดจะให้โอกาสฉันบ้างหรือ นี่หลบทะเมนเขียวเกี่ยวข้าวเลยมีหายก็ตอนไหนฮาคีก็ตายนะครับโอเคชนะไปนะเพื่อนดึงธงได้ที่ชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์เยอะๆพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ